จะมีเส้นใหญ่
ครับผม
ของปลอมเนี่ยหรือของเลียนแบบเนี่ยยันตัวน้าเศรษฐีเนี่ยเส้นจะ
สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติมะอะอุเรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมพระเครื่องหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า กับรายการรู้ให้ชัด
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ พบกับรายการรู้ให้ชัดนะครับ เรียนรู้ศึกษาก่อนสะสมนะครับ ผมนายทีครับ
ครับผมวดเก้าเทวาครับ
ครับโพสต์วันนี้เรากลับมาเรื่องของพระ พระเครื่อง
หลวงปู่ศุข
ของหลวงปู่ศุขกันนะครับ วันนี้เรามีอะไรมาให้เรียนรู้ครับ
วันนี้ก็จะเอา ในหมวดพิมพ์ที่ เกี่ยวกับพวกเครื่องราง
อืมครับผม
นะฮะก็คืออยู่ในกลุ่มของเครื่องรางแต่ว่าจะเป็นเครื่องรางที่ที่ได้รับความนิยม
ครับผม
นะก็คือเป็นเต่า
ครับผม
พญาเต่าเรือน
ครับหลายหลาย
นะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า
หลายหลายท่านก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ศุขมีเต่าด้วยนะครับนึกว่านึกถึงหลวงพ่อเงินอย่างเดียว
ครับ ครับ
อ่าแต่จริงๆแล้วหลวงปู่ศุขก็มีนะครับ
คือจริงๆไอ้นี้เล่าเล่าเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังก่อนคร่าวๆพี่ก็คือเท้าความไปคือในสมัยที่หลวงปู่ศุขท่านเนี่ยมีชีวิตอยู่ก็คือ
ครับ ครับ
ภายในวัดเองเนี่ย
ครับผม
จะมีสระน้ำอยู่
ครับผม
นะแล้วก็หลวงปู่ศุขเนี่ยจะชอบไปทดลองวิชา
ครับผม
บริเวณสระดังกล่าว
ครับ
นะครับก็คือแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยหลวงปู่เนี่ยเดินไปเห็นเต่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยชาวบ้านเนี่ยบางทีมีสัตว์น้ำสัตว์อะไรก็เอามาปล่อยภายในวัดเพื่อเป็นการทำบุญ
ครับ ครับผม ครับ
นะฮะทีนี้พอมาปล่อยภายในวัดเนี่ยเยอะๆเข้าก็ ชาว หลวงปู่ศุขเองเนี่ยท่านก็
ครับ
วันหนึ่งมีการไปทดลองวิชา
ครับ
นะฮะแล้วก็เห็นเต่าเนี่ยอยู่ภายในในสระน้ำแห่งนั้น
ครับ ครับ ครับผม
นะครับก็เลย เอ่ออยากจะสร้างวัตถุมงคลเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นเต่า
ครับผม
นะได้มีดำริให้ช่างเนี่ยแกะแม่พิมพ์ขึ้นมาความหมายก็คือ
ครับผม
เอาไปใช้แล้วเนี่ยเกิด เขาเรียกว่าไงฮะอายุยืนยาว
ครับผม
เหมือนกับเต่า
ครับผม
นะฮะ
ก็เลย
อันนี้ก็คือเท้าความเล่าให้ฟังคร่าวๆ
ครับผม
นะฮะแล้วก็เต่าเนี่ยจะมีอยู่ในในพิพิธภัณฑ์
ครับผม
นะครับที่กล่าวถึงหลวงปู่ศุขท่านที่ได้สร้างวัตถุมงคลประเภทนี้เอาไว้
ครับผม
นะฮะ
หลายๆท่านเอ่อไม่รู้ว่าจะเริ่มศึกษา เต่ายังไงดูยังไงดูยังไงให้แท้ดูแบบไหนบางคนไม่รู้นะครับแล้วก็
ครับ ครับ
แทบจะไม่ค่อยมีคน
คือจริงๆเรียนเรียนอย่างนี้ฮะพี่จ๋อมคือเต่าเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าสร้างเยอะไหมสร้างไม่ได้ไม่ได้สร้างเยอะมากนะฮะพบเจอได้น้อยนะฮะหายากนะครับผมเรียนอย่างนี้เลยว่าหายากกว่าพระสี่เหลี่ยม
สอน ครับ ครับผม ครับผม ครับผม
นะฮะเข้าใจว่าเต่าเนี่ยมีการเทในวาระครั้งเดียวแล้วก็ไม่ได้มีการเทซ้ำออกมาในวาระเหมือนกับพระสี่เหลี่ยมที่เทออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
นำแม่พิมพ์ต่างๆเนี่ยมามาแก้ซ้ำ
ครับผม
นะฮะแล้วก็เทหล่อใหม่ในวาระต่อไป
ครับผม
นะฮะแต่เต่าเนี่ยสร้างครั้งเดียว
ครับ
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีการนำมามาเทซ้ำ
ครับ
นะฮะก็ซึ่งซึ่งก็เลยทำให้เราเห็นว่า
ม
เต่าเนี่ยีมีน้อย
มีน้อยนะครับ
ใช่ฮะพบเจอได้น้อยนะครับ
ครับก่อนที่จะไปเรียนรู้ ว่าการดูเต่าของหลวงปู่ศุขดูยังไงนะครับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
ครับ
ครับตอนนี้เราเริ่มเลยนะ
ครับ
ครับผมผมถามอย่างนี้ก่อนว่า แม่พิมพ์ของหลวง
ครับ
พิมพ์เต่าเนี่ยเครื่องรางเนี่ย
ครับ
มีกี่มีที่พบเจอเนี่ยมีกี่บล็อกครับ
คือเท่าที่ผมผมได้ได้ครอบครองแล้วก็ผ่านมือนะฮะที่พบเจอเนี่ยจำแนกออกเป็นสองสองลักษณะ
ครับผม ครับผม
นะก็คือสองแม่พิมพ์
ครับผม
นะฮะผมนิยามในในส่วนตัวนะครับพี่จ๋อมก็คือมีพิมพ์ขาสั้น
ครับผม ครับ
นะฮะตามรูปที่ประกอบเนี่ย
ครับผม
เนี่ยอันนี้ก็คือพิมพ์ขาสั้น
อันนี้คือพิมพ์ขาสั้นนะครับ
อ่าแล้วก็มีพิมพ์ขายาว
ครับผม ครับผม
นะฮะ
ลักษณะขาสั้นเนี่ยความหมายของพจน์เนี่ยหมายถึงขาหน้าขาหลังขาซ้ายขาขวา
คือขาเต่า ขาเต่าทั้งสี่ทั้งสี่ขาเนี่ย
ครับผม
จะสั้นกว่า
ครับ
ถ้าถ้าพี่จ๋อมสังเกตดูเห็นไหมตามในรูปเนี่ยขาเขาจะสั้นๆจะไม่ยืดออกมา
ครับผม ครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวผมเทียบเดี๋ยวตอนตอนท้ายเนี่ยผมจะมีเทียบให้ระหว่างขาสั้นกับขาขายาวนะครับผม
ครับ อันนี้ก็คือเป็นพิมพ์บล็อกขาสั้น
ครับผมแล้วเอ่อเนื้อหาเป็นมีเนื้ออะไร
เนื้อหาเนี่ย เอ่อเท่าที่พบเจอเนี่ยคือเป็นตะกั่วนิ่มอย่างเดียวเลย
เป็นตะกั่วนิ่มนิ่มอย่างเดียวนะครับ
อ่าตะกั่วนิ่มอย่างเดียวจะจะไม่เป็นตะกั่วผสมผสมเงินแข็ง
ครับผม ครับ ครับผม
นะจะเป็นตะกั่วดูนิ่มๆก็คือเหมือนกับพระสี่เหลี่ยมที่เราที่เราได้บรรยายในคลิปหลายๆคลิปไปนะฮะว่าจะมีตะกั่วผสมเงิน
ครับ ครับผม ครับ
นะครับอันนี้ทวนทวนกลับมาทวนใหม่ก็คือตะกั่วน้ำนม
ครับ ครับผม
จะมีสองประเภทแต่เต่าเนี่ยเป็นประเภทที่เจอก็คือเป็นตะกั่วนิ่ม
ครับผม
นะครับ
แล้วเท่าที่เห็นในภาพเนี่ยด้านบน จะมีอักขระ
ครับ
มีมีอะไรมั่งครับ
ก็คือ ทั้งพิมพ์ขาสั้นและก็ขายาวเนี่ย
ครับ
นะฮะจะใช้ตัวนะ
ครับผม
นะฮะก็คือนะเศรษฐี
ครับผม
นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังเนี่ยก็จะปรากฏรอยเหล็กจานนะครับยันด้านบนเนี่ย
ครับผม
<coughs> เป็นจุดสังเกตอีกข้อหนึ่งผมอยากจะให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยพิจารณาเต่าเพราะว่าเรียนอย่างนี้เต่าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีของเลียนแบบไปเยอะมาก
ครับ ครับผม
นะครับค่อยๆตามเราไปนะครับเดี๋ยวผมจะบอกบอก
ครับ วิธี
อ่าวิธีการพิจารณาเบื้องต้น
วิธีการพิจารณานะครับ
<coughs> นะหนึ่งอันดับแรกเนี่ยผมอยากให้พิจารณาพิมพ์ก่อนนะฮะว่าเป็นขาสั้นขายาว
ครับผม ครับผม
นะครับขาสั้นเนี่ย ของเก๊เนี่ยหรือของปลอมเนี่ย
ครับ
ผมยังไม่เคยพบเจอ
ครับผม
อันนี้เรียนอย่างนี้เลยนะครับ
อ่าครับผม
แล้วก็ส่วนขายาวเนี่ยเป็นบล็อกที่เก๊เยอะที่สุด
อืมครับผม
นะฮะ ทีนี้อยากจะให้ตามมาก็คือสังเกตว่ายันเนี่ยยันตัวหน้าเศรษฐีเนี่ยสังเกตดูนะฮะยันเนี่ย
ครับผม
จะมีเส้นใหญ่
ครับผม
ของปลอมเนี่ยหรือของเลียนแบบเนี่ยยันตัวหน้าเศรษฐีเนี่ยเส้นจะเล็ก
ครับผม
เหตุผลเพราะอะไรไหมฮะ คือเวลาเขาถอดพระเนี่ยยันอักขระพวกนี้มันจะเล็กลง
อืมครับผม
นะฮะให้สังเกตเรื่องยัน <coughs> ยันที่วางอยู่บนหลังเต่าเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญ
ครับผม
จริงๆเต่าไม่ได้เล่นยากนะฮะ
ครับเพราะเพราะ
เล่นง่าย
อ่าผมผมสรุปอย่างนี้ ก็ขั้นตอนแรกเนี่ย
ครับ
วิธีพอเราได้ได้พบวัตถุมงคล
ครับ
ที่เป็นเต่าเนี่ย
ครับ
เราดูจากรูปลักษณ์ภายนอกเราดูพิมพ์ก่อน
พิมพ์ อ่าเราก็เข้าเรื่องพิมพ์แม่พิมพ์สำคัญนะฮะพิมพ์
นะครับ ครับผม ครับ เมื่อกี้ที่พจน์บอกสังเกตวิธีการสังเกต
ครับ
จำรูปแบบของยันให้ได้ก่อน
ใช่ฮะการวางยัน
นะครับพอจำ อ่าการวางยันปุ๊บ
ครับ
ดูเส้นสายนะครับอ่าพอต่อไปเลยครับพจน์
ฮะ ฮะก็เรื่องแม่พิมพ์นะฮะเรื่องอักขระยันตัวหน้าเศรษฐีที่อยู่บนหลังแม่พิมพ์เต่า
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็ประการถัดมาก็คือลักษณะของตะกั่ว
ครับ ครับผม
นะฮะลักษณะผิวประหลอดตะกั่วถ้าถ้า
ครับ
วัตถุมงคลอันไหนชิ้นไหนเนี่ยที่มีผิวประหลอดอยู่ประหลอดก็คือ ลักษณะเหมือนพระสี่เหลี่ยมเลย
ครับผม
ที่ที่เราเคยอธิบายไปนะฮะประหลอดจะแห้งๆเป็นสีขาวจะไม่เงาวาว
ครับ ครับผมแล้วก็ไม่ดำ
นะครับ อ่าใช่สีก็จะเป็นอมเทาๆครับ
อ่าจะเป็นเทาแต่ไม่ออกดำนะครับ
ใช่ครับอันนี้ก็คือด้านหน้า
นะครับ ครับผม
นะฮะส่วนด้านหลังนะฮะถัดมาด้านหลัง <coughs> อธิบายแบบนี้ พระเนี่ยเทเป็นหลุม
ครับผม
นะฮะเทเป็นหลุมเป็นองค์ไม่ได้เป็นการเทเข้าช่อชนวน
ครับ
ลักษณะการสร้างเนี่ยแม่พิมพ์เป็นบล็อกเดี่ยว
ครับผม
บล็อกเดี่ยวคืออะไรก็คือเป็นแม่พิมพ์ลักษณะแบบ แบบนี้เป็นตัวเดียวก็คือ
ครับผม
แกะเป็นรูปเต่าก็คือแม่พิมพ์ลักษณะตัวเดียวเป็นหลุมอย่างนี้เทออกมาเป็นองค์เป็นองค์นะฮะต่างกันนะครับคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยคือถ้าเป็นพระประภามณฑลเนี่ยที่ผมกับพี่จ๋อมเคยอธิบายไปคือเทเป็นแผง
ครับ ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ ใช่ครับ
อ่าในหลุมนึงจะมีหลายๆองค์หลายๆช่องแต่เต่าเนี่ยเป็นแม่พิมพ์ที่เป็นหลุมอันเดียว
ใช่ใช่ครับ ครับ
นะเทเป็นองค์เป็นองค์เป็นองค์ไป
ครับ
นะครับ
เพราะเพราะฉะนั้นพระ จะมีน้อยนะครับ
มีน้อยมีน้อยฮะ
แล้วก็สร้างวาระเดียวด้วยนะครับ
ใช่ครับ อันนี้อันนี้ก็คือพูดถึงเรื่องแม่พิมพ์นะฮะเทเป็นหลุม
ครับผม ครับผม
นะทีนี้จะสังเกตออกมาอีกอีกประการหนึ่งก็คือบริเวณตรงกลางเนี่ยเห็นจะเห็นรอยยุบยุบเห็นไหมพี่จอมเห็นไหมฮะ
ครับผม
สาเหตุเกิดมาจากอะไรไหมฮะ
ก็คือมุมนี้นะครับตรงตรงช่วงนี้ครับ
อ่าสาเหตุเนี่ยเกิดมาจากเวลาเทแล้วตะกั่วใกล้เซตเนี่ยเขาจะกดหลัง
ครับ
จะใช้วัสดุเนี่ยกดหลัง
ครับ
นะฮะจะไม่มีลายผ้าเหมือนกับพิมพ์ส้มเสี้ยว
อ่า
พิมพ์ต่างๆในพระสี่เหลี่ยมจะไม่มี
ครับ
นะฮะจะใช้วัสดุเนี่ยบางทีใช้กระดาษบ้างผมเจอบางองค์เนี่ยกระดาษติดหลังมาก็มีกระดาษ
ครับ
เอามาลองนะฮะแล้วก็กดพวกกระดาษสาพวกนี้
ครับ อืม
นะฮะ
ครับผม
มันเลยเกิดเป็นเป็นบ่อมบ่อมบริเวณตรงกลาง
ครับผม
นะฮะแล้วก็องค์นี้ก็ยังจานยันณเศรษฐี
ครับผม
บริเวณด้านหลัง
ครับ
นะครับลายมือเหล็กจาน
ครับผม
เป็นองค์ประกอบสำคัญเหมือนกัน
ครับ
นะครับในการพิจารณาผมย้ำอย่างนี้นะฮะว่าเต่าเนี่ยทุกตัวเนี่ยถ้าจะเช่าหาเนี่ยต้องมีลายมือเหล็กจาน
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้
แล้วส่วนมากนี่จานเป็นตัวอะไรมั่งครับ
คือที่เจอเนี่ยจะเป็นหน้าเศรษฐียันตัวนี้แล้วก็เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งนะฮะหน้าเศรษฐีอันนั้นก็คือเป็นหน้าซ่อนหัว
ครับ ครับผม ครับผม
นะจะจะจะเป็นอีกยันหนึ่งเดี๋ยวค่อยๆไปทีละทีละนิด
การเล่นพระเครื่องของหลวงปู่ศุขเนี่ย สิ่งส่วนหนึ่งปัจจัยส่วนหนึ่งนะเรื่องของลายมือเหล็กจาน
ครับ
นะครับเป็นเป็นส่วนสำคัญจากหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็พยายามเรื่องของลายมือเหล็กจานเราก็พยายามให้ดู
ครับ
นะครับเรื่องของลายมือเหล็กจาน
ทำไมผมถึงเน้นเรื่องลายมือเหล็กจานเนี่ยในหมวดเต่าเนี่ย
ครับ
ผมเรียนอย่างนี้ถ้าไปเจอยันตัวพุทธเนี่ย
ครับ
สันนิษฐานไว้เลยว่า พระนะ โอกาสแท้ยาก
ครับผม
ก็คือจานผิดหมวดพิมพ์
ครับผม
การจะใช้ ยันเนี่ยในหมวดพิมพ์พระอะไรเนี่ยหลวงปู่ศุขท่านจะเป็นคนกำหนดเสมอ
อ่าฮะ
ว่าหมวดพิมพ์นี้เนี่ยใช้ยันอะไรเอาไปเกี่ยวกับอะไร
เอาไปใช้ในวาระอะไรของของแต่ละคนที่มามาขอท่านนะครับ
ใช่ ใช่ครับ ฮะทำไมผมถึงเน้นเรื่องลายมือเหล็กจานเนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญเนี่ยอันนี้เป็นเหตุผลหนึ่งว่าเราต้องจำลายมือเหล็กจานให้ได้ว่า
ครับ
ในหมวดนี้เขาจานอะไรในหมวดนี้เขาจานอะไรมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจพระได้ง่ายถ้าจานไม่ถูกหมวดพิมพ์เนี่ยโอกาสที่จะแท้และไปต่อยาก
ครับ ครับ ครับผม
ผมเรียนอย่างนี้นะฮะเพราะว่าคนที่ทำพระไม่แท้เนี่ยเขาไม่รู้
ครับผม
นะฮะว่าในหมวดนี้จานอะไร
ครับผม
นะเหมือนที่ไอคลิปเก่าๆที่ที่เราเคยเอาประภามณฑลมาทำประภามณฑลก็จะจานยันหนึ่งเห็นไหมไปใส่ยันตรงพุทธก็ไม่แท้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะเหมือนพระตาชิตเนี่ยใส่ยันตัวตัวพุทธมหาอุด
ครับ
ไปใส่ยันตัวอื่นก็ไม่แท้
ครับผม
นะเพราะว่าคนที่ที่มาทำพระปลอมเนี่ยบางทีเขาไม่รู้ว่าจานอะไร
ครับ
นะเขาก็เขียนเขียนไป
ครับผม
นะครับอันนี้เขาบริเวณด้านหลังนะฮะ
ครับผม
ทีนี้อีกข้อสังเกตหนึ่ง
ครับผม
นะฮะถ้าเราสังเกตดูเนี่ยในบริเวณด้านหลังพี่จอมสังเกตดูเนี่ยผมขยายให้ดูเห็นไหมขอบด้านข้างเต่าเนี่ยจะเกิดความมน
ครับ ครับผม
เห็นไหมจะไม่แบน
ครับ
อันนี้เป็นเป็นเป็นอีกข้อหนึ่งในการพิจารณาเต่า
อันนี้ช่วงนี้นะครับ
ใช่ฮะ
ครับช่วงนี้นะอ่าจะบอล
จะมน มันเหมือนอะไรไหมพี่จอม
ครับ
มันเหมือนพระปิดตาพุงป่องที่เป็นเนื้อตะกั่วชิน
อืมอืม
พี่จอมจำได้ไหมที่ที่ผมเคยเราทำคลิปกันไปเนี่ย
อ่าอ่า ครับผม ครับ
จำจำได้ไหมฮะที่ผมบอกเสมอเหมือนกับพิมพ์
ครับผม
พิมพ์ พิมพ์หลวงพ่อธรรมจักร
ครับ
เห็นไหมฮะที่เป็นเม็ดขนุนที่เราเคยทำไปนั่นก็มนเหมือนกัน
ครับ อ่าครับ ครับผม
นะฮะเพราะพระเนี่ยเขาเป็นพระหมวดพิมพ์เหล่านี้เนี่ยที่ผมกล่าวมาเนี่ยแม่พิมพ์บล็อกเขาหนา
ครับผม
นะฮะแม่พิมพ์บล็อกเขาหนาเขาไม่ได้บาง
ครับผม
นะครับมันเลยเกิดลักษณะเนี่ยขอบเนี่ยจะมนเข้า
ครับ
นะอันนี้ก็เป็นจุดพิจารณาอีกข้อหนึ่งนะครับในส่วนของไม่แท้เนี่ยส่วนใหญ่เวลาเราเห็นเนี่ยมันจะแบนแล้วก็เป็นบางๆคมๆนะฮะอันนี้ผมบอกโดยละเอียดเลยในการพิจารณาเต่า
ครับผม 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 ครับ
นะครับ
ทีนี้ผมขอดูด้านข้างนิดนึง
อ่าด้านข้างพี่จอมสังเกตดูเห็นไหมด้านข้าง ด้านข้าง
อ่า
ด้านข้างสังเกตดูพี่จอมเห็นไหมเต่าเนี่ยจะมีความหนาเหมือนอะไรไหมพี่
ครับ
เหมือนพระปิดตากรมหลวง
ใช่
พี่จอมจำได้ไหมและเห็นลายรอยที่เขาแต่งออกไหมเหมือนกรมหลวงเราไหมเห็นไหมฮะ
ครับผม
เห็นไหมฮะ
อ่าครับผม
ขอบพระปิดตากรมหลวงเนื้อเนื้อชินเนี่ยก็จะลักษณะคล้ายๆเต่าเลย
ครับผม
เห็นไหมในการแต่ง
ครับ
ไอ้เล็กๆน้อยๆเหล่านี้เนี่ยนะฮะอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยเวลาเช่าหาเนี่ยอยากให้รอบคอบ
ครับ
พิจารณาช้าๆนะครับอย่าไปโลภผมเรียนอย่างนี้ปัจจุบันนะเต่าราคาไม่ถูก
ครับ
นะครับของแท้เนี่ยไม่เคยมีราคาถูก นะครับแล้วก็
เครื่องเครื่องมือที่ใช้นี่ก็คล้ายๆกับ ปิดตาหลังตะกรุดเหมือนกันนะ
ใช่ฮะคล้ายๆกันคือคือคืออย่างนี้
คือเป็นเป็นนี่
ปิดคือปิดตาหลังฝังตะกรุดเนี่ยจะเรียนอย่างนี้พี่ปิดตาหลังฝังตะกรุดกับพระพระชินราชหลังฝังตะกรุดเขาจะใช้กรรไกรสับจะเป็นลักษณะเป็นฟัน
ใช่ ครับ
นะฮะแต่ เต่าเนี่ยจะจะลักษณะเวลาพอ พอเทหล่อมาแล้วเนี่ยพระเนี่ยมันจะเป็นปีกขอบนะฮะเขาจะใช้เขาจะใช้เนี่ยตะไบเนี่ยลูบเพื่อให้ขี้ตะกั่วเนี่ยมันหลุดไปมันเลยเกิดเป็นลายคมๆขึ้นมา
ครับ อืม อืม
นะฮะบางอันก็มีบางอันก็ไม่มีอันนี้ไม่เป็นเกณฑ์นะฮะแต่ว่า
ครับผม
ถ้าอันไหนมีเนี่ย ทำให้เราพิจารณาง่าย
อืมครับผม
นะจะจะลักษณะจะคล้ายพระปิดตากรมหลวง
ครับ
ในในบริเวณด้านข้างสังเกตดู
อ่างั้น
อันนี้ขั้นด้านข้าง
พระก็ พระก็หนาพอสมควรนะ
หนาฮะ
นะครับ
เพราะว่าแม่พิมพ์เขาช่างเขาแกะลึก
นะครับพระ
นะฮะช่างเขาแกะลึก
เนื่องจากเททีละองค์ด้วยแล้วบล็อกบล็อกค่อนข้างลึกนะครับ
ใช่ฮะเทเป็น ใช่ฮะเททีละองค์
นะครับ
นะฮะวันนี้ด้านอีกด้านหนึ่งก็เหมือนกันพี่จอมสังเกตดูเห็นไหมฮะก็จะมีรอยแต่ง อ่าในจะมีรอยแต่งลักษณะ เหมือนเอ่อใช้ใช้ตะไบลูบออกเพื่อให้เพื่อให้ ขี้ตะกั่วเนี่ยที่เทหล่อมาแล้วเนี่ยที่ติดอยู่บริเวณด้านข้างเนี่ยหลุดออกไป
ครับ ครับผม
นะฮะ
นี่เราให้ดู
ฮะ
ชัดๆ
ในพิมพ์ในพิมพ์ขาสั้นขายาวเนี่ยหลักพิจารณาเหมือนกัน
ครับ
นะฮะเหมือนกันไม่ได้ต่างกัน
เดี๋ยวผมเอารูปขึ้น
ฮะขึ้นขึ้นให้เทียบดู
ให้เทียบเวลา เวลานั่นนะครับ
ครับคุณผู้ชมทางบ้านก็จะจะได้เข้าใจแล้วก็พี่จอมอาจจะทำวงไว้ให้
แต่ก็ ครับ
ให้คุณผู้ชมทางบ้านแฟนๆรายการเราได้ดู
ก็ก็ผมสรุปสรุปอย่างนี้ว่า พระ เต่าของหลวงปู่ศุขเนี่ย
ครับ
หนึ่งก็คือมีสองสองบล็อก
ครับ
นะครับแล้วก็เทเป็นทีละองค์
เทเป็นทีละองค์
นะครับ วิธีการพิจารณา หนึ่งก็คืออยากให้ดูเรื่องของยันที่อยู่บนบนตัวเต่า
ยัน ครับ
นะครับดูการวางยันแล้วก็เส้นสาย
การวางยัน ครับ
นะครับในในด้านหน้า
ครับ
ส่วนด้านหลังเนี่ยเรื่องของของการเทนะครับ
ฮะ
ก็ จะเป็น
จะมีลักษณะขอบเนี่ยจะไม่จะไม่
ขอบจะมน
จะมนมน
ครับผมแล้วก็หลังจะเป็นแอ่งหน่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็บางองค์ก็จะมีจาน
ครับ
จานเป็นตัวมีมีมีสองตัวมีตัว
อ่าเป็นตัวหน้าเศรษฐี
กาบ
นะฮะแต่เป็นแล้วก็เป็นเอ่อตัวตัวตัวหน้าซ่อนหัว
ครับผมนะครับ
นะฮะเป็นลักษณะสองยัน
นะครับก็ หลักๆพื้นแต่ว่าถ้าใครได้เห็นของของแท้เนี่ยก็ก็จะเข้าใจง่ายขึ้น
ครับ ครับ
นะครับ ก็เบื้องต้นเราก็อยากให้ให้ คุณผู้ชมเนี่ยได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ เต่านะครับว่ามีความรู้สี
ครับ
สีของโลหะก็เป็นปัจจัย
ใช่ครับคราบประหลอดที่บนบนพื้นบนพื้นผิว
นะครับ นะ นะครับ
นะจริงๆแล้วเนี่ยคือถ้าดูพระสี่เหลี่ยมได้อะผมว่าการพิจารณาเต่าเนี่ยไม่ได้ยาก
ครับผม
นะฮะเพราะว่าหลักการเนี่ยจะคล้ายกันนะฮะเพราะว่าเป็นตะกั่วเนี่ยลักษณะตะกั่วแบบเดียวกัน
ครับผม
นะครับ
ก็ผิวจะค่อนข้างแห้งนะครับแล้วก็
ใช่ฮะ
สีอันอย่างอย่างองค์นี้ก็ ยันก็เส้นก็จะใหญ่เหมือนกัน
ครับ ใช่เหมือนกันฮะถ้าถ้าพี่จอมขยายดูนะฮะเหมือนกันฮะเห็นผิวประหลอดพี่จอมจำประหลอดได้เห็นไหมฮะอ่าประหลอดเดียวกับพระสี่เหลี่ยม
ครับผม ครับ ครับ อ่า มาลอยปุ๊บ ใช่
เหมือนกัน
นะครับ
นะครับเพียงแต่ว่าองค์นี้เนี่ยพระเทเนี่ย ตะกั่วเนี่ยมีการปะทุ
ครับ
บริเวณบริเวณด้านบนหัว
ครับ
เห็นไหมฮะพี่จอมสังเกตดูอ่านะทำให้
อ่าครับผม
ทำให้เราพิจารณาง่ายอีกประการหนึ่ง
ครับ
นะครับองค์นี้จริงๆแล้วเนี่ยพระประหลอดเนี่ยในในตัวจริงเนี่ยเป็นสีเหลืองๆเลย
สวยนะ องค์นี้ก็สวย
ใช่ฮะเป็นสีเหลือง นะครับ
ครับผม โอเคก็ เบื้องต้นเรื่องของการการเช่าหาก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับในใน
ใช่ฮะองค์องค์องค์นี้ก็คือเดี๋ยวพี่จอมขึ้นให้คุณผู้ชมทางบ้านดูก็คืออ่า
อ่าเดี๋ยวผมขึ้นทั้งทั้งรูปที่เรา
เป็นณซ่อนหัว
ที่เรามีนี่
ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นให้หมดนะครับ แล้วก็
เป็นณซ่อนหัว
นะครับอื่นๆมีอะไรที่เพิ่มเติมไหมครับ
ก็ หลักๆนะฮะอยากให้ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเรียนอย่างนี้ว่าเต่าเนี่ยของแท้เนี่ยมีน้อย
ครับผม
นะครับจะเช่าหาเนี่ยโปรดค่อยๆดูนะครับแล้วก็ของปลอมเนี่ยในสนามมาเยอะมาก
ครับ
นะครับขอให้ดูในดูช้าๆนะครับดูรายละเอียดให้ครบองค์ประกอบนะฮะก่อนที่เราจะจะจ่ายตังค์
ครับผมพระพระหลัก
นะครับ
แบบนี้หลักพันไม่มีอยู่แล้วหลักหมื่นไม่ไม่ต้องหาเลยนะครับ
ไม่มีฮะ หลักหมื่นเนี่ยก็ถามว่าเจอในพระแท้เนี่ยก็สภาพก็คงแบบ
ครับ
รายละเอียดหายไปเยอะนะฮะเป็นพระศึกพระใช้นะครับ
ครับผม อ่าครับผม
ในพระสวยๆเนี่ยองค์หนึ่งอะ ราคาสูงนะฮะในปัจจุบันด้วยที่ว่าเป็นวัตถุมงคลอีกประเภทหนึ่งที่หายาก
ครับผม ใช่ครับ
นะครับ
นะครับก็เช่าหาก็ระมัดระวังกันนิดนึงนะครับ
ฮะ
ครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเรากลับมาแล้วนะครับแล้วเราก็จะ
ครับ
พระหลวงปู่ศุขยังมีอีกหลายพิมพ์นะครับหลายหลาย
ครับ หลายหมวดพิมพ์
วาระเออยังมีอีกหลายวาระเดี๋ยวเราจะค่อยๆไล่ไล่ทำต่อ
ครับ
นะครับงั้นวันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้นะครับ
ครับ ครับ
นะครับโอเคครับสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ